1 2 3
ทำไมชอบคนอย่างนี้ไม่รู้เนี่ย อันนี้ เรามาว่ายน้ำแล้วนะวันที่สอง เรามาว่ายน้ำแล้ว อันนี้เราใส่แว่นตาเพราะเราจะว่ายน้ำให้ดู นี่ใส่แว่นตาแล้วนะ เราเจอตัวแล้ว อันนี้ก็มาถึงแล้วนะคนตรงฝั่งนะ ถึงสักที ไอ้ทำดูทำไม ทุกคนวันนี้เล่นน้ำสนุกมากเลยนะทุกคนแล้วเราจะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงนะคะก็คือเพลง เพลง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 อะไรเพลงเพลง ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งให้ตรงนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ว่ายน้ำสนุกมากเลยนะ ทุกคนมาด้วยตอนนี้แล้วคนเราก็กำลังว่ายน้ำ เหนื่อยมากเลยทุกคน แล้วว่ายน้ำด้วยเหนื่อยมากเลยนะทุกคน ว่ายทีเป็นหอบๆอะค่ะทุกคน
ถ่ายพระจันทร์ถ่ายพระจันทร์ว้าวว้าวว้าว ตอนนี้พระจันทร์สวยมากโอ้โห พระจันทร์สวย คือในกล้องอาจจะเห็นเล็กแก่แต่ตอนนี้มองใหญ่มากทุกคน ตอนนี้พระจันทร์ใหญ่มากแบบเริ่มเท่เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับโอ้โห ตอนนี้มาเรื่อยๆมาแล้วครับถึงแล้วนี่พระจันทร์ ที่พระจันทร์นะทุกคนนี่พระจันทร์เห็นปะ พระจันทร์ เนี่ยนะตรงนั้นอ่ะพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์ไหลมาก เจ็บโอ้ยโอ้ยทุกคนไม่ต้อง โอเค นี่ถ่ายดู โอเคไม่เป็นกูดฝากกดไลค์กดแชร์กันสำหรับใครคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Tigger&Tammy Love music สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย